เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup
แปดนาฬิกาสิบสองนาทีนายกรัฐมนตรีเตรียมประชุมครม.ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กระทรวงศึกษาธิการเสนอมาตรการเยียวยาช่วยเหลือผู้ปกครองขณะกระทรวงการคลังเตรียมเสนอแผนกู้เงิน สองแสนล้านบาท แปดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีหมอระวีคาดต้องขยายเวลาล็อกดาวน์อีกคุมโควิดส่วนขยายพื้นที่อาจต้องรอประเมินอีกครั้งชี้ยอดอย่างพุ่ง แปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีดนุชาเลขาธิการสภาพัฒน์กังวลยอดป่วยโควิดทำนิวไฮฉุดเศรษฐกิจห่วงไตรมาสสามเล็งอัดฉีดเงินกู้ห้าแสนล้านบาทเยียวยาล็อกดาวน์พื้นที่สีแดงเข้ม ล่าสุด แปดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีอยุธยาเผยเตียงโรงพยาบาลไม่พอรับผู้ป่วยโควิดเหลืองแดงหลังยอดผู้ป่วยพุ่งสูงขึ้นขณะฉีดวัคซีนไปแล้วร้อยละสิบสี่
เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup